บทก่อนย่างนำหลังผู้ใหญ่และโปดของท่านอาจารย์มหาจอเขมจิต ผู้ใหญ่ผ้าออกหน้า ผู้ใหญ่ผ้าออกหน้า ผ้าไปย่างหนทางดับ ผ้าไปจับบอนเคยบ่าย ผ้าไปค่ายบอนเคยอุ้ม ผ้าไปมุมสงบถอน ผ้าไปสอนสันติซอง ผ้าไปเบิง ผ้าไปมองว่าเจ้าของแท้ๆควรแล่จ้องเบิงบอนใด บ่ผ้าไปใกล้ไฟหุ่มอันเคยเผา ผ้าไปเศร้าบอนเคยหนักให้พักลงป่งไว้ ผ้าไปใสผ้าเศร้าคุณ ผ้าเอาบุญเหนือบุญปอง ผ้าหนีจากบอนหมองยางน้ำข้องเส้นนี้สิมีแท้หูตื่นยิน สงสารสัตว์ในโลกลามาคอนอยู่วงเวียนหนวัฏวนสนอาศัยบ่ไปมาคงค่าบ่วง เอากายส่วงยินดีสนสนแต่กายภายนอกแต่งสังขารคิดลากค่าแพงแง่งบ่เศร้าเมาแต่วุ่นศูนย์กลางไว้ตั้งแต่กายบ่ลงจิตคิดเปลี่ยนย้ายไปฐานใหม่หม่องเคยสูงมีแต่มุ่งลงคือกันมั่งสังมั่นติดแนวล่อตัดว่าพ่อแล้วกายส้นสาธุส้นคนในเบิงแต่งทางในให้กำเกิงละเรื่องหลงป่งบ่ได้กายสิล่อใจเน่านำสอนสงสารให้ผ่านขามนิยามไม่ธรรมดาเป็นกายากายเย่มองให้ปองกายทุกสันล้วนม้วนเฮาปงสิปงได้เอาตาในเป็นสายซองจักสุจากปัญญามองสติตองกองก่อนใส่ไผทำได้หากบ่หลงท่านเอ้ย